โยมพุทธบริษัท และบรรดาท่านภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว วันนี้ก็จะขอน้อมนำเอาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ท่านผู้นั้นเป็นใครไม่ต้องพูดถึง แล้วก็เขาได้โปรดทราบ ว่าท่านผู้นั้นตามบันทึกของท่านในตอนหลังท่านหาที่เกิดไม่ได้เสียแล้ว สำหรับท่านผู้นี้มีอายุการไม่นานนัก ที่จะจากท่านจะจากเราไปเป็นเวลาการไม่นาน ขอบรรดาท่านนักปฏิบัติทุกท่านจงมีความมั่นใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเวลานี้พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ และก็ยังสามารถจะทำให้บรรดาท่านทั้งหลายที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตร ปฏิบัติในด้านอธิศีลคือมีศีลยิ่ง ปฏิบัติในด้านอธิจิตคือมีสมาธิตั้งมั่น และปฏิบัติในวิปัสสนาญาณทำลายกิเลสให้สิ้นไปยังมีผล ก่อนที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะรับฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า อันดับแรกจงอย่าลืมควบคุมกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ให้สติทรงตัว มีความให้รู้สึกอยู่เสมอว่าเราต้องตายแน่ ขึ้นชื่อว่าความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง ถ้าเรายังพอใจอยู่ในโลกีวิสัยเราจะไม่พ้นความทุกข์ เราจะเข้าถึงความสุขที่เป็นเองเอเป็นเอกันตะบรมสุข ได้แก่สุขยอดเยี่ยมคือพระนิพพานก็คือหนึ่ง เป็นผู้มีทานเป็นปกติไม่โลภโมโทสันในทรัพย์สิน สองตัดอำนาจความรักในระหว่างเพศ และก็สามทำลายโทสะและพยาบาทให้สิ้นไป สี่ตัดอะไรในร่างกายของตัวร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุทั้งหมดในโลก ไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา พยายามคิดไว้อย่างนี้เสมอจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลาย ก็จะเข้าถึงความดีเช่นเดียวกับท่านผู้เฒ่าตามที่ท่านเล่าประวัติของท่านไว้ อย่าลืมว่าประวัติของท่านท่านไม่ได้พิมพ์แจก ท่านไม่ได้หวังมรรคไม่ได้หวังผลเป็นแต่เพียงว่าท่านบันทึกปฏิปทาของท่านไว้เท่านั้น แต่บังเอิญกับผมก็ไปพบเข้าในการบังเอิญอย่างยิ่ง จึงได้นำมามาเล่าให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงได้รับทราบ สำหรับปฏิปทาของท่านผู้เฒ่านี้ผมจะเล่าแต่เพียงย่อๆเพราะความรู้ของพวกเรานี่มีเกินไปซะแล้ว ไม่ใช่พอดี ในตอนนี้ก็จะพูดถึงว่าจิตที่เข้าสู่อุปจารสมาธิ ขณะที่จิตของท่านเข้าสู่อุปจารสมาธิท่านบอกว่า ภาพต่างๆมันเกิดขึ้นมาเสมอ ครูบาอาจารย์ก็เคยแนะนำอยู่ว่าจงอย่าติดในภาพ ถ้าจิตในภาพที่ปรากฏขึ้น นั่นก็หมายความว่าใจของเราจะพลาดจากสมาธิ ท่านก็บันทึกไว้ตรงๆว่าใหม่ๆมันก็อดจะติดไม่ได้ บางทีเห็นเป็นภาพพระบ้างเป็นเทวดาผู้ชายบ้างเป็นเทวดาผู้หญิงบ้าง เป็นภาพฤาษีบ้างเป็นภาพวิมานบ้างเป็นภาพแสงสว่างบ้างซึ่งไม่เคยปรากฏการมาในการก่อน ก็อดที่จะดีใจไม่ได้เมื่อดีใจขึ้นมาภาพก็หายไป จนกว่านานแสนนานนับเป็นเวลาแรมเดือน ยังสามารถจะชนะกำลังใจได้ โดยครูบาอาจารย์ก็แนะนำไว้เสมอว่าภาพที่มันลอยมาเนี่ยอย่าสนใจ เพราะว่าถ้าสนใจแล้วจิตเราจะไม่มีสมาธิสมาธิมันจะตก คือความจริงภาพต่างๆเป็นภาพทิพย์เป็นของจริง เมื่อลอยมาแล้วก็ไม่ได้หายไป ของทิพย์ยังเป็นของทิพย์ ที่หายไปก็เพราะว่าเราสนใจว่าภาพนี้เกิดขึ้นภาพก็หายและจิตตกจากอุปจารสมาธิ ตอนนี้ขอท่านผู้รับฟัง ฟังไว้ก็นำไปเป็นเครื่องปฏิบัติ ว่ากำลังใจของเราขณะที่ทรงอุปจารสมาธิจงอย่าคิดเห็นว่าภาพที่ลอยมาที่ให้เห็น เป็นของดีของวิเศษ นั่นความจริงจิตเราเริ่มเข้าสมาธิหรืออุปจารสมาธิ เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิจิตก็เริ่มเป็นทิพย์ เมื่อจิตมันเริ่มเป็นทิพย์มันก็เริ่มจะเห็นโน่นเห็นนี่ได้บ้างแต่ว่าไม่สามารถจะบังคับจิตให้เห็นได้นอกจากว่าภาพนั้นจะปรากฏขึ้นมาเอง สำหรับการเห็นภาพอย่างนี้ทำคนเสียมาจะมากแล้ว ที่ว่าทำคนเสียมากเพราะอะไรเพราะหลงในภาพ เห็นภาพสวยสดงดงามชื่นตาชื่นใจไม่เคยเห็น แต่ว่าวันหลังนั่งอยากจะเห็นก็เกิดไม่เห็นเพราะตัวอยากเป็นกิเลสตัวอยากเป็นตัณหาตัวอยากเป็นอุทธัจจะกุกุจจะเป็นนิวรณ์ นี่การที่เห็นภาพนั้นได้ก็เป็นภาพที่เกิดจากไม่ใช่ความอยาก แต่ความจริงภาพนั้นที่เห็นเรายังไม่ได้ทิพยคุยาน เป็นได้เพียงว่าจิตของเราจะเริ่มผ่านเข้าไปถึงอุปจารสมาธิเท่านั้น ถ้าจิตของเราตกลงมาต่ำกว่าอุปจารสมาธิเราก็ไม่เห็นภาพ ถ้าจิตของเรามีความสุขมากขึ้นถึงปฐมฌานขึ้นไปเราก็ไม่เห็นภาพ แต่ความจริงสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือฌานจิตตั้งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศลที่เรากำลังทรงอยู่ เช่นเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วคำภาวนา ถ้าอาการเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ตั้งใจกำหนดรู้ไว้เท่านั้นให้ทรงอยู่ในนามสันดานเป็นที่พอใจของเรา ถ้าถ้าอารมณ์นั้นตั้งอยู่นานจิตมีความสุขไม่มีความหวั่นไหวในอารมณ์นั่นเป็นอารมณ์ฌาน สำหรับเรื่องนี้ก็ฟังกันมามากแล้วก็ขอพูดของปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าต่อไป ท่านกล่าวว่ามีคราวหนึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญ ภาพที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นแต่ท่านก็ทิ้งไปเสีย เพราะว่าฟังจากคำครูบาอาจารย์สอน ท่านบอกว่าอย่าหลงในภาพอย่าติดในภาพ นี่ภาพที่มีความสำคัญเกิดขึ้นนั่นก็คือภาพโครงกระดูก เห็นภาพโครงกระดูกลอยมาเป็นแถวเป็นระยะยาวนาน ตลอดเวลาที่ท่านนั่งอยู่ท่านบอกว่าท่านใช้เวลาจิตมาเป็นสุขจริงๆประมาณหนึ่งชั่วโมง คำว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่จะต้องคิดว่าจิตเป็นสุขจริงๆนะถ้ามันเมื่อยมันปวดมันฟุ้งซ่านแล้วต้องเลิกซะก่อนอย่าไปตั้งเวลาตามนั้นไว้ ท่านบอกแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ตั้งเวลาการทรงตัวแต่จิตมันเป็นสุขไม่อยากถอน ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนั้นภาพกระโครงกระดูกลอยเป็นแถวมาเป็นชิ้นๆที่แรกภาพโครงกระดูกก็ด้านศีรษะไปก่อน มากระดูกคอกระดูกที่โครงมาเป็นชิ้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 นมาแล้วก็มากระดูกสันหลัง กระดูกขากระดูกแขนกระดูกมือกระดูกเท้าลอยไป เมื่อลอยไปแล้วท่านก็ไม่จับเอาไว้และภาพนั้นก็กลับขึ้นต้นใหม่ลอยวนมาวนไปกันอยู่อย่างนี้ ท่านก็บอกว่าจิตท่านก็ทรงอารมณ์นั้นโดยเฉพาะคือว่ารู้ลมหายใจเข้าออกรู้คำภาวนา ภาพจะไปจะมาก็ไม่สนใจ เวลาตื่นเวลาเช้า เข้าไปหาพระอาจารย์ผู้ใหญ่นั่นก็คือหลวงพ่อปาน เมื่อนมัสการท่านตามระเบียบ แล้วก่อนเวลาที่จะฉันข้าว เมื่อท่านนั่งอยู่ที่พัก บรรดาพระที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหลาย ก็เข้าไปนมัสการท่านก่อนเป็นประเพณีนิยม เมื่อนมัสการท่านแล้วท่านเจท่านอาจารย์ท่านผู้เฒ่าผู้นั้น นี่ตามบันทึกเขาได้เขียนอย่างนี้ หลวงพ่อปานเห็นหน้าเขาก็ยิ้ม ว่าคุณ เมื่อคืนนี้ผีหลอกหรือยังไง ท่านก็กราบเรียนว่าผีไม่ได้หลอกครับ แต่กระดูกมันหลอน หลวงพ่อปานถามว่ามันหลอนยังไง ท่านก็บอกว่ามันลอยผ่านหน้าไปตลอดเวลา ตั้งแต่เริ่มทำจิตเป็นสมาธิเริ่มจับลมหายใจเขาออกก็เห็นภาพกระโหลกกระดูกลอยไป หลวงพ่อปานท่านก็ยิ้ม ท่านถามว่าแล้วคุณทำยังไงล่ะ ท่านผู้เฒ่าก็กราบเรียนท่านบอกว่ากับผมก็ช่างมัน ถ้ารับคำสอนไม่ว่าช่างมันไม่อะไรจะไปอะไรจะมาก็ช่างมัน หลวงพ่อท่านก็ยิ้มอีก ท่านบอกว่าคุณ นี่คุณไม่ได้ช่างมันซะแล้วนี่คุณแอบไปช่างเผือกซะแล้ว เพราะช่างเผือกนี่มันคันช่างมันไม่เป็นไรมีประโยชน์ แล้วท่านก็บอกว่าคุณ ที่หลังเอาใหม่นะ คุณเสียท่าไปสักวันหนึ่งแล้วนี่ ความจริงภาพโครงกระดูกที่ปรากฏขึ้นมานี่ มันเป็นกรรมฐานกองเดิมที่คุณได้เคยปฏิบัติไปแล้วในชาติก่อน ความจริงในชาติก่อนก่อนที่มาเกิดนี่คุณบำเพ็ญบารมีมามาก คุณได้กรรมฐานมาแล้วหลายสิบกอง ในจำนวนกรรมฐานสี่สิบคุณผ่านมาแล้วเกือบจะทั้งหมดหรืออาจว่าจะว่าทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าอย่างอสุภกรรมฐานสิบอย่าง เราทำอย่างใดอย่างหนึ่งถือว่ามีผลเสมอกันถือว่าได้หมด หรือว่ากสิณสิบอย่างถ้าได้กสิณกองใดกองหนึ่งก็ถือว่าได้กสิณหมด แต่ถ้าว่าไปที่น่าเสียดาย คุณปล่อยให้ของเก่าหายไป แต่ความจริงแต่ของเก่าปรากฏขึ้นเราจะต้องยึดของเก่านี้ทำให้ถึงที่สุดของอารมณ์ คำว่าที่สุดของอารมณ์ก็คือว่าอารมณ์ในกรรมฐานกองนั้นจะทรงได้ถึงฌานไหน หรืออาจจะทรงได้ถึงนิพพิทาญาณก็ใช้ได้ ต้องทำให้ถึงที่สุดของอารมณ์นั้นจึงจะถูกเพราะของเก่านี่เราแสวงหาได้ง่ายและปฏิบัติง่ายถ้าเกิดผลง่าย มันเหมือนกับสภาพที่เรามีเงินมีทองอยู่ในกระเป๋า แต่ถ้าว่าเราไม่รู้จักเงินไม่รู้จักทองไม่รู้จักใช้ ไอ้ของที่มีแล้วยังไม่รู้จักใช้เราไปหาของใหม่มันหายาก ถ้าบังเอิญเราจะได้ของได้ของเก่ามาใช้รู้ว่าเงินในกระเป๋ามีควักออกมาใช้อย่างนี้มันสะดวกไม่ไม่ลำบาก ท่านก็แนะนำต่อไปว่าถ้าคุณเห็นกระดูกมาใหม่ แต่ต้องระวังนะคุณนะ คุณจำไว้ให้ดี ว่าที่คุณจะเห็นภาพกระดูกปรากฏก็ดี จะเห็นภาพอย่างอื่นลอยมาก็ดี คุณอย่าลืมว่าภาพทั้งหลายเหล่านั้นคุณไม่ได้เคยคิดไว้ก่อนว่ามันจะมา เพราะอาศัยที่คุณไม่ได้คิดอาศัยที่คุณตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ตั้งใจภาวนาตามที่คุณเห็นสมควรตามที่คุณพอใจ จิตจึงเป็นสมาธิอารมณ์เป็นทิพย์ที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ คุณจึงเห็นภาพนั้นได้เพราะจิตมันเป็นทิพย์ ถ้าว่าคุณตั้งใจคิดว่าจะเห็นอยากจะเห็นมันก็ไม่มีทาง เป็นอันว่าหลวงพ่อปานแนะนำแล้ว ต่างคนต่างก็ลุกมาฉันข้าว เวลาฉันข้าวเสร็จหลวงพ่อปานก็นำเรื่องนั้นมาพูดอีกครั้งหนึ่ง ว่าท่านองค์ใดก็ดีที่พอใจแนวสุปสัญญา โดยที่เราก็เรียกกันว่าสุปกรรมฐาน เห็นภาพกระดูกก็ดี เห็นเป็นภาพคนตายก็ดี เห็นเป็นภาพคนเน่าก็ดี จงยึดอารมณ์นั้นเข้ามาเปรียบเทียบกับตัวเรา ถ้าเห็นภาพกระดูกก็จงคิดว่าร่างกายของเราที่เนื้อหนังมันหุ้มห่ออยู่ได้เพราะกระดูกเป็นโครง ในเมื่อกระดูกมันเป็นโครงแบบนี้ เราก็ต้อง คิดว่ากระดูกนั้นมันสวยหรือไม่สวย ความจริงสภาวะกระดูกเป็นสภาพที่น่าเกลียดมีสภาพโสโครกไม่มีอะไรจะดี เมื่อเราทราบภารกิจอย่างนี้ ท่านบอกต่อไป ว่าจะมาเปรียบเทียบกับกำลังใจว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี มีตัวอย่างกระดูกเป็นโครง คือว่ามันไม่สะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกมันของน่าเกลียดไม่มีอะไรสวยสดงดงาม กระดูกผีทุกก้อนเป็นกระดูกที่เราพึงรังเกียจ โครงกระดูกที่เขาผูกไว้ไม่มีใครพึงปรารถนา จงคิดว่ากระดูกคือร่างกายทั้งหมดเป็นเรือนร่างที่ตัณหาสร้างขึ้น และตัณหามันก็ทำลายเอง เราเป็นคนโง่ยึดถือเรือนร่างที่ตัณหาสร้างขึ้น เมื่อตัณหามันทำลายแล้วเราก็เสียใจนั่นไม่ถูก เราจงคิดว่าสมบัติใดที่ตัณหาเกิดสร้างให้ไว้ สมบัติส่วนนั้นมันเป็นกับสำหรับดักหนูคือเรา ที่ตัณหาจะนำเราเข้าไปขังกรงหรือทุบตีให้บาดเจ็บมีมีทุกขเวทนา ในการเกิดเป็นคนหรือว่าการเกิดเป็นสัตว์เต็มไปด้วยความทุกข์ ตั้งแต่เริ่มเกิดจนกระทั่งถึงวันตายไม่มีเวลาใดที่จะมีความสุข แล้วก็ท่านก็แนะนำว่าจงจำคำในอริยสัจที่ฉันเคยสอนไว้ สิ่งใดที่ท่านสอนไว้แล้วท่านจะไม่พูดต่อไป เพราะว่าในสมัยนั้นต้องเป็นนักจำแล้วก็นักจดแล้วก็นักปฏิบัตินักเอาจริง รวมความว่าลูกศิษย์ของท่านจะต้องประกอบไปด้วย อิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วน คำว่ามีอิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วนเขาถือว่าเป็นคนจริง เอาจริงทุกอย่างไม่สักแต่เพียงว่าฟัง หรือว่าไม่สักแต่เพียงว่าจำไปแนะนำชาวบ้าน เรื่องชาวบ้านนี่คนพระสมัยนั้นเขาไม่สนใจ เขาไม่ต้องการไม่สนใจในคำแนะนำถ้าชาวบ้านถามเขาก็ตอบ เขาไม่แสดงตนเป็นผู้วิเศษเขาพยายามสอนตนเขาอยู่เสมอเขาจึงได้ดีกัน เมื่อท่านย้ำเท่านั้นแล้วท่านก็เลิก ก่อนจะยะถาท่านบอกว่าพวกคุณจงอย่าลืม คำสอนใดที่ฉันสอนพวกเธอไปแล้วเธอต้องจำ เกรงว่าจะจำไม่ได้ก็ต้องจด จดแล้วก็ท่องเพื่อจำได้แล้วก็ปฏิบัติตาม ถ้าสิ่งใดที่ฉันสอนไปแล้วเธอจำไม่ได้ฉันถือว่าเธอเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้ ฉันไม่พึงปรารถนาบุคคลประเภทนั้น เพราะว่าคนที่มีจิตใจเป็นสัตว์ในอบายภูมิฉันไม่ต้องการฉันถือว่าไม่ใช่ลูกศิษย์ของฉัน แล้วต่างคนหลังจากนั้นเมื่อเช้าเสร็จทำวัดสวดมนต์เสร็จต่างคนต่างก็แยกกันไป ท่านผู้เฒ่าท่านเล่าต่อไปในบันทึกของท่าน ท่านเขียนไว้โดยย่อ หลังจากนั้นมาจากฉันอาหารเสร็จ ฉันก็รู้สึกว่าฉันเจ็บใจตัวเอง ว่าฉันไม่น่าจะโง่แบบนั้น แต่ว่าคิดไปอีกทีว่าเราจะมาโกรธตัวเองมันก็ไม่ถูกเพราะเราเป็นคนไม่รู้ ครูท่านบอกให้เราปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปฏิบัติตามครูแล้ว แต่ว่าเวลานี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้เกาะ ท่านสั่งให้เกาะเฉพาะกระดูก เราก็ต้องเกาะ แต่นอกจากกระดูกเราก็จะไม่ยอมเกาะ เพราะว่าท่านสั่งไว้แล้วนี่ว่าถ้าเรียนกรรมฐานกับฉัน ทุกคนที่เรียนกรรมฐานจากฉันต้องเรียนแบบโง่ๆห้ามอดฉลาด ในเมื่อเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ เมื่อท่านให้โง่เราก็ต้องโง่ โง่ตามครูสอนดีกว่าฉลาด นอกรีดนอกรอย ท่านตัดสินใจแบบนั้นแล้วท่านก็ไม่รอค่ำ ทำวัดเสร็จ ในตอนเช้ายังไม่มีงานที่จะปฏิบัติ หมายความว่างานก่อสร้างในระยะนั้นภายในวัดจางๆไป จะลงมือทำกันก็หลังจากฉันอาหารเพลแล้ว ฉะนั้นท่านก็ไม่ยอมให้เวลามันเสีย ในความจริงท่านผู้เฒ่านี้ท่านเป็นผู้เคร่งครัดมาก ยามปกติท่านไม่ค่อยอยากคุยกับใคร งานของท่านจัดเป็นเวลาจัดล็อกไว้เสมอ เวลานี้ดูหนังสือเวลานี้เจริญพระกรรมฐานเวลานี้ปล่อยอารมณ์สบายใคร่ครวญไปตามปกติ เวลานี้เป็นเวลาการงานเวลานี้เป็นเวลาทำวัดเวลานี้เป็นเวลาสวดมนต์ เวลานี้เป็นเวลาขนมัสการครูบาอาจารย์ ปกติหลวงพ่อปานเมื่อท่านผ่านทุกครั้งท่านยกมือไหว้ ถ้าบันทึกว่าอย่างนั้น ท่านบอกว่าความจริงฉันไม่ได้ไหว้กุฏิ ฉันไหว้หลวงพ่อปานความดีของท่าน เวลาไหว้ไปจึงนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนึกถึงพระธรรมด้วยนึกถึงหลวงพ่อปานด้วยเพราะท่านเป็นครู ด้วยคำสอนทั้งหมดหลวงพ่อปานนำมาสอนฉัน ต่อมาท่านบอกว่าหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จทำวัดเสร็จ ท่านก็เข้ากุฏิ นั่งบ้างนอนบ้างตามอัธยาศัยเดินมาเดินไปในห้องของท่าน เวลาท่านเดินตามปกติเท้าท่านเบามาก ท่านบอกว่าเข้าไปถึงปั๊บ หันหลังเข้าฝา เอาหน้าก็หาพระพุทธรูป กราบไหว้ตามสมควรแล้วก็เริ่มจับจิตเป็นสมาธิ พอจิตเริ่มจับเป็นสมาธิก่อนที่จะจับจิตท่านจับภาพพระพุทธรูปก่อน ท่านบอกว่าภาพพระพุทธรูปนี่คุณเอ๋ย จับใจฉันได้เกิน ฉันจะเดินไปไหนก็ตามฉันเห็นภาพพระพุทธรูปตลอดเวลา จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินขึ้นชื่อว่าจิตฉันว่างจากภาพพระพุทธรูปนี่ไม่มี เพราะอะไรเพราะว่าฉันรักพระพุทธเจ้า เพราะฉันมีความสุขที่มาบวชเป็นพระฉันไม่ต้องทำไร่ไถนา เพราะอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาพพระพุทธเจ้าปรากฏชัดเสมอ ในรายการหนึ่งภาพของหลวงพ่อปาน ในอิริยาบถต่างๆที่เวลาไปหาท่านท่านมีบัญชา ภาพหลวงพ่อปานก็ผสมผสานอยู่กับภาพพระพุทธเจ้าตลอดเวลา เห็นทั้งภาพพระพุทธเจ้าเห็นทั้งภาพหลวงพ่อปาน ท่านบอกไอ้ใจของฉันมันติดอย่างนี้ เมื่อเวลากราบพระจิตนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าพอเวลาเริ่มทำจิตเป็นสมาธิพอจับลมหายใจเข้าออกก็เริ่มจับ ปรากฏว่ากระดูกโครงกระดูกคือศีรษะก้อนเบ้อเร่อเขาประทานโทษ หลวงพ่อปานได้สั่งในตอนนั้นลืมไปนิดหนึ่ง ว่าที่หลังถ้าเห็นภาพโครงกระดูกแล้วก็จงบังคับจิตแบบนี้ เมื่อโครงกระดูกชิ้นแรกมาบังคับให้ตกลงไปข้างหน้า ชิ้นสองต่อมาก็บังคับให้ตกลงตกลงตกลง แล้วก็พิจารณาไปอธิกังปฏิกูลัง คำว่าอธิกังปฏิกูลังหมายความว่ากระดูกให้มันสกปรก ให้เห็นกระดูกนั้นเทียบกับกระดูกของเราว่ากระดูกของเราเนี่ยมันสกปรกยิ่งกว่านั้น กระดูกนั้นเป็นกระดูกแห้งกระดูกในร่างกายเรามันเปื้อนเลือดเปื้อนน้ำเหลืองน้ำหนอง ทั้งไขมันเต็มไปหมดสกปรกเหลือทน กระดูกของบุคคลอื่นก็เช่นเดียวกัน เราเกลียดกระดูกเห็นตัวคนเห็นด้วยกระดูก เห็นตัวนึกถึงตัวเรานึกถึงภาพโครงกระดูกนั้น เรานึกถึงภาพโครงกระดูกในตัวเราว่ามันน่าเกลียดน่ากลัวแค่ไหน ท่านบอกว่าหลวงพ่อปานสอนมาก้องอยู่ในใจ เริ่มจับจิตเป็นสมาธิโครงกระดูกด้านศีรษะก็ลอยมาท่านก็นึกให้ภาพหล่นลง ภาพโครงกระดูกก็วางแต่นี้ท่อนต่อมาลอยมาลอยมาลอยมาก็ชนต่อกันต่อกันต่อกัน จนเป็นร่างโครงกระดูกสมบูรณ์บริบูรณ์ ต่อมาท่านก็พิจารณาถึงกระดูกตามสภาพว่ามันน่าเกลียดไม่น่ารัก ไม่เป็นของไม่สะอาดเป็นของสกปรกอติตังปฏิกูลังนี่ตอนนี้ไม่ใช่ภาวนาแล้วเป็นพิจารณาไป จนกระทั่งต่อต่อมาไม่ช้าสองสามวันผ่านมา ในวันนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาทั้งภาพพระพุทธเจ้าภาพหลวงพ่อปานภาพกระดูกปรากฏผสมผสานกัน ท่านเห็นคนเดินมาเห็นเป็นกระดูกเดินหมดไม่เห็นเนื้อเลยจิตใจมันจับก็ถึงคลั่งโครงกระดูก จนกระทั่งเกิดความสะอิดสะเอียนในร่างกายของคนและสัตว์ ความปรารถนาในเพศไม่มีเพราะจิตนี้มันรังเกียจ รวมความว่าในขณะนั้นนอกจากจะพิจารณาว่ากระดูกสกปรกแล้ว ยังเห็นว่ามันเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงความจริงมันมีเนื้อมีหนัง เวลานี้เนื้อหนังหมดไปแล้วก็เป็นอนัตตาถ้าเราติดอยู่ในมันแล้วก็มีความทุกข์ จิตก็เริ่มมีความสุขเข้าถึงนิพพิทาญาณมีความเบื่อหน่ายในสังขารของตนเอง เบื่อหน่ายในสังขารของคนอื่นและเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหมด เป็นอันว่าจิตกำหนดไว้อย่างเดียวว่าร่างกายอย่างนี้เราไม่ต้องการมีอีกเรียกว่านิพพิทาญาณ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตัวอย่างที่เล่ามานี้ เป็นที่พอใจของท่านหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่านเวลาหมดแล้ว ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกายตามอัธยาศัยนั่งนอนยืนเดินได้ตามสบาย จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี